<laughs> ฉันต้องทำยังไงต่อไปดี หนักที่สุดแล้วนะคะ ตั้งแต่แบบในรอบหลายๆปีเป็น10ปี
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะที่จะทำ vlog one day with Kathy นะคะ ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ Saturday นะคะ วันนี้ถ่ายตอนเช้าไม่ทันเลยเพราะยุ่งมากทุกคนแคตตี้นะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 3ค่ะ เพราะว่าเจ้าเด็กนะคะ พาไปอ้วกค่ะ ก็อ้วกออกแอคแอคเมื่อคืนนะคะ มีตั้ง ask แล้วก็แบบว่าตอบ Q&A ใน IG Story นะคะ พอระหว่างอ้วกก็มาตอบต่อค่ะ เป็นโค้ชแคทที่ขยันมากนะคะ จะบอกว่าช่วงเนี้ยรับอาชีพโค้ชแคทอยู่ทำฟรีนะคะ แต่ว่าทำด้วยใจ เพราะว่าเวลาแบบว่าเราตอบไปอ่ะแล้วก็ตอบตามแบบความคิดของเรา แต่พอมันมี feedback เข้ามาเยอะมากเลยว่าแบบเออแบบขอบคุณมากเลยทำให้แบบได้เปลี่ยนมุมมองบางอย่างทำให้รู้สึกแบบ chill ขึ้นแบบไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องบางอย่างในชีวิตมากขึ้นเราก็รู้สึกเออแบบดีใจนะคะ ที่แบบว่ามันมีประโยชน์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็อ่ะกลับมาต่อพอเสร็จวันนี้นะคะที่มีเรียน anti aging นะคะโมดูล4แล้วจะจบคอร์สแล้วนะคะ8โมงครึ่งก็ต้องตื่น7โมงครึ่งพอตื่นมากลายเป็นแบบมาอ้วกต่อทุกคนมาอ้วกต่อทุกคน
มาอ้วกต่อทุกคน
อ้วกต่อจนแบบ9โมงเช้า มันไม่ได้อ้วกเยอะขนาดนั้น แต่มันผะอืดผะอมมานั่งแบบ แบบจริงๆ ไม่มีแทบไม่มีอะไรออกมาเลย มีแต่น้ำย่อยอะไรเงี้ย ก็ขอเขาเข้า late นะคะ แล้วก็นี่แหละเข้าไปเรียนวันนี้ก็มี topic เรื่องอาหารผู้ป่วยมะเร็งนะคะ แล้วก็มลภาวะมลพิษในบ้าน ซึ่งโหหลาย ๆ เรื่องเป็นเรื่องที่แบบเรามองข้ามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสีที่ใช้ในบ้าน ผ้าปูที่นอนต่างๆ ที่เป็นพวกผ้าสังเคราะห์อย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วอะอะไรที่อยู่ใกล้เราอะมันควรจะเป็นผ้าใยธรรมชาติทุกคนคือ detail มันเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็ล่าสุดที่กำลังสอนอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่อง sexual anti-aging นะคะ ก็คือเป็นเรื่องเพศศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ก็เดี๋ยวคาตี้เนี่ยกำลังจะเดินทางไปฉีด vaccine เข็ม2นะคะ เดี๋ยวต้องเข้าซูมไปเรียนต่อแหละในมือถือนะคะ แล้วมื้อเช้าล่าสุดก็กินสั่งโรบินฮูดไอ้นี่มาเขาเรียกอะไร ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ ทานแบบรวดเร็วมากทานไปเรียนซูมไปนะคะ ยุ่งจริงๆ จนแบบเนี่ยต้องมาถ่ายแบบเริ่ม vlog ตอนที่จะเดินทางไป vaccine แล้ว ถึงแล้วค่ะ ไปฉีด vaccine กันจะอ้วกเมื่อกี้จะอ้วกบนรถเลย ได้คิวมาแล้ว ทุกวันนี้นะคะ ไปไหนก็คือต้องยืดอกพกถุงพลาสติกครับ <laughs> เดี๋ยวอ้วก ตอนนี้รอคิวอยู่นะคะ ใส่หน้ากาก2ชั้นเลยค่ะ มีหน้ากากผ้าข้างในแล้วก็ K94 ข้างนอกนะคะ เพราะว่า K94 ใส่แล้วมันชอบสิวขึ้นก็เลยต้องลองหน้ากากผ้านะคะ โควิดไม่น่าเป็นแต่ว่าอาจจะแบบหายใจไม่ออกตายแล้วตอนนี้ ดูเล็บก่อนหายไปแล้วค่ะ3 นิ้ว ยังไม่กล้าไปร้านทำเล็บเลย เดี๋ยวฉีดเสร็จเข็ม2ก็จะไปทำวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ ซึ่งวิธีทำก็ตามนี้ต้องไปทำที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ส่วนคนนี้นะคะ มาโรงพยาบาลตั้งแต่6 โมงเขามาตรวจสุขภาพคุณหมอบอกว่าไงนะ
ดีทุกอย่าง
ยกเว้น
ดีทุกอย่างเลย
เมื่อกี้บอกว่าดีทุกอย่างเลยยกเว้นน่ารักเกินไปน่ารักเกินไปน่ารักเกินไป
หล่อๆอย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
ตอนนี้กำลังลุ้นว่าจะฉีดวัคซีนเสร็จทันเรียนคาบบ่ายไหมอยากเรียนมากเพราะว่าหลายๆข้อมูลที่เราพลาดไปมันเป็น information ที่แบบสำคัญมากๆเลยอะทุกคน
เดี๋ยวเขาเรียนแทนให้ครับผม
เขาไม่ให้เรียนแทนต้องแบบมันต้องมีหลักฐานเป็นหน้าตัวเองที่โผล่ในกล้องซูมอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเรียนเสร็จมันจะมีใบ certificate ให้มันก็ต้องมีการยืนยันของเราว่าเราเรียนจริง หิวมากทุกคนให้คนรถไปซื้อขนมปังให้รีบกินก่อนจะไปฉีด
ดีเนอะ
2 เข็มแล้วค่ะ vaccinate
ดูแบบที่นี่ดูแบบเป็นแบบ ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนผสมนะ
ไฟเซอร์2 เข็ม ของโรงพยาบาลเป็นพลาสเตอร์ลายเสือด้วยนะคะไม่ได้เอามาติดเองบำรุงราษฎร์แสนเก๋ปีหน้าปีเสือนะลูกเกิดปีเสือ ไปนั่งดูอาการต่อครับนั่งเฝ้าดูอาการ30 นาทีนะคะดูปลาเผือกไปด้วยเมื่อกี้มาตกใจปลาเผือก ใส่เสื้อสีเดียวกันเลยอะเฮ้ยจะถึงเวลาเรียนยังโอเคเหลืออีกครึ่งชั่วโมงน่าจะเรียนทัน vaccine เสร็จเรียบร้อยนะคะไม่มีอาการอะไรครับผมก็ตอนนี้นะคะขึ้นรถแล้วกำลังเรียนต่อคลาสบ่ายนะคะเรียนเรื่องการอดอาหารเพื่อลดน้ำหนักนะคะก็อย่างที่เคยบอกไปว่าแบบหลายๆคนที่บอกเอ้ยน้ำหนักเกินอยากจะลดน้ำหนักอะไรเงี้ยจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าที่ที่เรียน anti aging อ่ะคนที่น้ำหนักเยอะมีโอกาสเป็นโรคต่างๆได้มากกว่านี้นะคะ
ฮัลโหลพี่หมอสวัสดีครับ sorry พี่ ตลอด <laughs> นึกถึงตลอด
ตอนนี้แวะมาพารากอนนะคะพี่ไดรฟ์เอาโทรศัพท์มาทำค่ะก็เลยแบบว่าทำการเรียน อยู่ในรถนะคะแล้วก็ สั่งนี่มาทานอ้าวบาร์บีคิวค่ะหิวแล้วพี่ไดรฟ์ก็ซื้อข้าวมาให้ทานบนรถนะคะเป็นคลาสเรียนที่เกิดขึ้นในรถตู้ครับเดี๋ยวกำลังรีบกลับบ้านจะได้แบบว่าไปนั่งดีๆแล้วก็ได้เลคเชอร์ด้วย ในระหว่างที่เรียนทั้งวันนะคะ วันนี้ก็มีออกขายชุดใหม่ของ flat2112 ก็คือออกทุกวันเลย 10 โมงนี่ก็จะนั่งคอยมอนิเตอร์สต็อกเนี่ยว่าเฮ้ย มันโซเอายังถ้าโซเอาใน5นาทีอะไรเงี้ยทีมเราก็จะเตรียมข้อมูลแล้วว่ารุ่นนี้จะเปิด pre-order ล็อต2ไหมหรือว่าจะไม่เปิดจะเป็น limited ไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะถ้าเปิดแล้วเนี่ยทีมก็ต้องคอยมอนิเตอร์อีกว่าล็อต2มันเต็มไหมต้องเตรียม pre ล็อต3ไหมนะคะที่ก็จะเข้าแบบไปคอยเช็คอะไรตรงนี้แล้วก็โปรโมตต่างๆผ่าน Instagram ตัวเองด้วยนะคะของแฟดเนี่ยเราก็จะมี routine ทำงานเนี่ยทุกวันส่วนตารางอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือก็จะมีไปประชุมโรงงานเนาะวันอังคารวันพุธก็มีเข้าไปคาเฟ่นอกนั้นก็จะเป็นทำงานที่บ้านอะไรนี้นะคะก็แต่ละอาทิตย์แต่ละวันเนี่ยตารางงานจะไม่ซ้ำกันเลยค่ะแล้วแต่ว่าอะไรเป็น priority ของช่วงนั้นๆเราก็จะจับยัดมาเรียงนะคะก็ตอนนี้ก็อาจารย์กำลังสอนเรื่องพวกอาหารนะคะที่จะทำให้เกิดการเป็นมะเร็งใดๆนะคะก็ระหว่างนี้รถก็ติดมากกำลังรีบกลับบ้านจะได้ไปนั่งเรียนแบบ proper ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โอเคแล้วก็ เช็ค YouTube เพราะว่าวันนี้มีอัพคลิป YouTube Gender Reveal Party นะคะเป็นคลิปเฉลยเพศลูกนะคะก็ ทุ่มหนึ่งคลิปออกค่ะก็ multitask มากๆเลย นี่คือวันเสาร์ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะเรียนต่อ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีวิตามินเคมันกลายเป็นหมันเขาเรียกว่า under carboxylated คือเป็นผู้หญิง
ถึงเวลาข้าว
เขาจะดึงมาอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเนี่ยนะครับเราไปดูน่าจะมีมิสทีนและทาราคาเนือเนี่ยนะครับนะ
น่าจะมื้อสองของวันค่ะ ทานไปแล้วก็เรียนไปตอนนี้มาถึง
ทำให้มันดูแบบ ไม่ใครทักแต่เรามองรู้สึกเฮ้ย
เรียนเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยแล้วค่ะเป็น topic สุดท้ายของ
เขาตึงแบบนี้มากเกินไปแล้วทำให้การยิ้มปากมันเบี้ยวนะครับซึ่งการที่มันเบี้ยวไม่เท่ากันนะยิ้มยากครับเพราะว่า
วันนี้ เพื่อน
แล้วพอเลาะออกมันได้เท่านี้
แล้วคือระหว่างกินไปนะคะ
แปลว่ามันไปแค่ตรงละห้อง
ดูอันนี้
ครับ ห้องอื่นจะเป็นสีอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นไหมครับเนาะแปลว่ามันมีห้องมาอยู่
ดูอันนี้ไปด้วย เป็นแบบทดสอบฉีดสีเข้าไปในชั้น
ดังนั้นเราก็มองว่าไขมันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของใบหน้าเหมือนกันนะ
ไขมันของศพ นะคะเพื่อดูเรื่องแบบแอนทาย
เติมชั้นไขมันเข้าไป
กินข้าวไปด้วยอร่อยมาก
สมัยก่อนก็ดูดไขมันมาใส่แล้วก็เลยเริ่มผลิตเป็นสารเพิ่มปริมาณเราเรียกว่าฟิลเลอร์ฟิลเลอร์แปลว่าสารเพิ่มปริมาณสารอะไรก็ได้นะครับแต่สารที่ถูกต้องปลอดภัยแล้วก็ยอดนิยมในบ้านเราคือ hyaluronic acid ที่เรียกไฮยาแหละนะครับไก่นะครับวุ้นเยลลี่ของไก่
เรียนถึงโบท็อกซ์ไปแล้วตอนนี้เรียนถึงฟิลเลอร์ค่ะ
แต่ถ้า ปกติเนี่ยเราก็จะใช้การผลิตจากแบคทีเรียนะครับเนาะแล้วทำให้เข้มข้นขึ้น
ฟิลเลอร์ที่นิยมฉีดที่สุดคือ Hyaluronic Acid นะคะ for your information
กว่าในเครื่องสำอางนะคือมีความเข้มข้น 8 22% นะครับ
พออย่างนั่งเรียน
แล้วก็ทำให้มัน
ในด้วยในจอเราจะเห็นเป็นอย่างนี้
มีการไขว้กันกว่าจากการลำบาก
มีเพื่อน
ภูมิคุ้มกันเข้าไปทำลายยาก มันก็จะอยู่นานหน่อยดังนั้นมันก็อยู่ได้ประมาณ
เรียนจบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะแบบออกไปดินเนอร์อาหารอิตาเลียนกับพี่ไดแต่ว่าแอบรู้สึกว่าง่วงไม่รู้ว่าเพราะแบบง่วงวัคซีนหรือเปล่านะคะ ส่วนวันนี้ชุดแฟลตขายดีมากทุกคนก็เลยแบบออกอีกรุ่นต่อเลยที่เป็นรุ่นเสื้อแบบนี้แต่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ออกในกลุ่ม VIP Group นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งโพสต์รูปที่ ใส่ชุดชมพูที่เป็นในงาน Gender Reveal Party ไปนะคะ คนมาคอมเมนต์เยอะมากๆ ก็เลยนั่งตอบคอมเมนต์ไปเรียนไป คือคาตี้เป็นคนที่ชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน มันจะทำให้คาตี้ concentrate มากกว่า เป็นคนแบบถนัด multitask ถ้าเวลาทำอะไรอย่างเดียว เราจะรู้สึกแบบง่วงไงคะสมมติว่าเราเรียนอยู่ เราต้องมีอะไรอีกสักหนึ่งสองอย่างทำไปพร้อม ๆ กัน แล้วมันจะแบบเหมือนเข้าสมองมากกว่าทุกคน เหมือนมีคนแบบนั่งเบะปากอยู่ด้านหลังเลยอะ <laughs> แล้วก็ กำลังคิดว่าตอนนี้น้ำหนักมันเริ่มขึ้นมาจากแบบขึ้นมาประมาณเป็น 41.4 กว่าแล้วนะคะ หลายๆคนที่เป็นผู้มีประสบการณ์ในการท้องอะ่ะ ไม่มีใครบอกให้แบบกินเยอะๆ คนจะบอกว่าแบบอย่ากินเยอะ เวลาหิวให้แบบทานอะไรที่มีประโยชน์เดี๋ยวจะเพลนะคะ ก็กำลังทานโปรตีน shake ผลไม้ใดๆ alkaline food นะคะ ก็กำลังจะแบบขึ้นไปเปลี่ยนชุด แล้วก็มาออกกำลังกายหน่อยค่ะ เป็น cardio สำหรับคนท้องที่แบบว่าทำตาม YouTube นะคะว่าไหนที่ได้ cardio รู้สึกว่านอนหลับสบายขึ้น แล้วก็อีกวันเนี่ยมีอาการแพ้ท้องที่น้อยลงด้วยนะคะ เราก็ต้องดูแลรูปร่าง เพราะว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบเนาะเป็นหนึ่งในแบบหน้าที่การงานของเรางาน KOL ใดๆอะไรอย่างนี้ แต่เนี้ยต้องไปทำมากๆ ตอนนี้กำลังนั่งดื่มน้ำมะพร้าวอยู่ค่ะ เพราะว่า แม่เบี้ยเหรอครับ พ่อเบี้ย มีคน recommend มานะคะ ว่าเขาอยู่ที่สิงคโปร์ว่าที่สิงคโปร์แนะนำว่าก่อนไปฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยเขาแนะนำว่าให้ดื่มน้ำมะพร้าว ก่อนกับหลังเพราะว่าสามารถลดไข้ได้ที่ก็เลยลองไป search Google นะคะ บางวิจัยก็บอกว่าไม่มีstudy รองรับนะว่ามันช่วยมีผลบางที่ก็บอกว่าหมอแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่เราก็เลยทานดูค่ะเพราะมันก็ไม่เสียหายอะไรนะคะขอเอาองุ่นมาทั้งกล่องเลยกินหน่อย อันนี้เป็นองุ่นนะคะที่ทานบ่อยมากๆ เพราะว่าพี่ไดรฟ์ชอบสั่งมานะคะ มันชื่ออะไร Shine Muscat หรือสักอย่างองุ่นเจลลี่อ่ะทุกคน เวลาแบบว่าหิวอะไรที่แบบอยากได้รสหวานๆก็ทานองุ่นเจลลี่นะคะ ช่วยได้ แล้วก็ทุกครั้งนะคะที่แคตตี้ตั้ง ask นะคะใน IG Story นะคะตั้ง Q&A นะคะ จะได้รับคำถามนี้บ่อยมากๆเลยว่าแบบอยากพี่แคตตี้ทำคลิปแบบ 1 วันว่าทำอะไรบ้าง จะบอกว่าถ้าเห็นในคลิปไหนที่ตี้ทำมันจะไม่ใช่แบบ 1 วันที่ represent ทั้งหมดอะเพราะแต่ละวันของแคตตี้อะมันไม่เหมือนกันเลยทุกคน แล้วก็บางคนก็ถามว่าแบบพี่แคตตี้ทำธุรกิจหลายอย่างนะคะพี่แคตตี้ manage เวลาแบ่งเวลายังไงนะคะ ให้แต่สัดส่วนแต่ละธุรกิจต้องบอกตรงว่าสมมติช่วงนี้ธุรกิจไหนที่มันเป็น priority ขึ้นมาเช่นช่วงนี้คาเฟ่ใกล้เสร็จแล้วเป็นในช่วงที่ testing เมนูใดๆ เราก็ต้องเอาเวลาเราไปใส่ในอันนี้นะคะ หรือว่าช่วงที่ล็อกดาวน์แล้วเสื้อผ้าแอบเงียบๆนะคะ ก็เอาเวลาไปนั่งดู business plan ของ Paul and Kate ของโรงงานอาหารเสริม หรือว่าช่วงนี้เสื้อผ้าเนี่ยคลายล็อกดาวน์เสื้อผ้ากลับมาขายดีแล้วเราก็เอนเปอร์เซ็นต์มาโฟกัสมากขึ้นนะคะ คือแต่ละอย่างเนี่ยมันจะแบบไม่มีกำหนดตายตัวเลยนะคะ ทุกอาทิตย์ทุกเดือนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันหมด ซึ่งมันเป็นชีวิตที่แคตตี้ชอบ เพราะตี้เป็นคนชอบอะไรที่มันแบบไม่จำเจเหมือนที่ที่เคยตอบ Q&A ว่าที่เป็นคนข้อเสียของที่คือเป็นคนขี้เบื่อมากนะคะที่ก็เลยชอบอะไรที่มันแบบว่า flexible นะคะ ปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนแผนตลอดเวลาไม่ชอบอะไรที่เป็น routine ทำซ้ำๆอะไรนะคะ ก็ตอบโจทย์กับสิ่งที่แบบความเป็นเรามากๆเลย
ไปเปลี่ยนเป็นชุดนอนค่ะ ชุดนอนตอนนี้พี่ Drive ซื้อให้นะคะ แฟนซื้อให้ ตอนซื้อก็คือไม่ถามเลยนะ ว่าชอบไม่ชอบอะไรอย่างนี้จัดมาแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ออกกำลังกายค่ะทุกคน เพราะว่ารู้สึกเพลียๆน่าจะเพลียจาก vaccine นะคะ ก็เลยขึ้นมาอาบน้ำมาสก์หน้าชโลมครีมไม่ได้ เป็นวันแรกของอาทิตย์ที่ได้ทาครีมแบบเต็มรูปแบบและทั้งตัวปกติจะแบบขี้เกียจมากนะคะ แล้วก็ทาแค่ตรงพุงตรงสะโพกตรงก้นเป็นจุดที่มันมีโอกาสที่จะแตกนะคะ วันนี้ได้ทาทั้งตัวเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปนอนดู vlog แล้วนะคะ คลิป Gender Revealing Party นะคะกำลังจะมา วิตามินจาก
US Peach มั้ง
Daddy Drive อันนี้ก็ลูกพีชกับลูกพลัมจาก Daddy Drive เมื่อกี้ลงไปทานผลไม้มานะคะ พี่ Drive อยากให้ทาน Alkaline Food แล้วก็กะจะขึ้นมานอนลืมนอนยังไม่ได้ค่ะ มีนัดกับ Interior Designer นะคะ ของโรงงาน Life Innova ประชุมซูมตอน 3 ทุ่มเนี่ย ต้องรีบเลยจิบน้ำสักนิดนะคะ จะบอกว่าพอท้องอ่ะทุกคน ทานน้ำแบบเยอะๆไม่ได้เลยอ่ะ คือทานแล้วมันรู้สึกแบบอยากอ้วกนะคะ พี่ Drive ก็คือให้ทานแต่แบบน้ำแร่เท่านั้นนะคะ เนี่ยคือทานได้แค่ทีละเท่านี้เองทุกคน ทานเยอะไม่ได้จริงๆครับ แล้วก็ถังขยะนะคะ ต้องมาวางไว้ข้างเตียงตรงเนี้ย ข้างๆตรงเนี้ยตลอดนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่แบบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามจะแบบลุกขึ้นมาแบบออกได้
สรุปไม่ได้นอนค่ะ <laughs> คุยเสร็จจะ5 ทุ่มแล้ว หายง่วงแล้วค่ะ มาหาขนมก๊อบแก๊บจับแจบทาน station นี้เกิดขึ้นตั้งแต่มีลูกนะคะ เพราะว่ามันจะหิวกลางดึก แรกๆก็พยายาม healthy ทานแบบ rice cracker ไปอะไรไป อยู่ไปหลังๆคือแบบช่างมันละค่ะ ขอทานอะไรแบบผงชูรสหน่อยเถอะ <laughs> ชีวิตต้องการความแซ่บ ทุกคน มาหมึกเดี๋ยวไปแปรงฟัน จริงทุกคนไม่กล้าถ่ายแบบว่า ไปนอนกันนะคะ จบคลิปแล้ววันนี้ เพราะว่ากลัวมันไม่ได้ไปนอนนะทุกคน
ตอนนี้6:30นะคะ เมื่อคืนก็คือแบบ ใครที่เคยแบบว่าถามนะคะว่า คนแพ้ท้องอะเป็นเหมือนแบบในละครไหม <chuckles> เนี่ยค่ะของจริง มันไม่สวยเหมือนในละคร ในละครมันแบบมีจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยได้กลิ่นของวิ่งไปอ้วกอันเนี้ยมันแบบมาเรื่อยๆความผะอืดผะอมมันแบบมายาวๆเมื่อคืนก็คือเป็นวันที่คืนที่แบบว่า หนักที่สุดแล้วนะคะตั้งแต่แบบในรอบหลายๆปีเป็น10ปีเพราะปกติเป็นคนไม่ป่วยเลย น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของ vaccine ผสมกับ อาการแพ้ท้องก็คือ หนาวมากๆทั้งคืนแล้วก็อาเจียนทั้งคืนนอนไม่ได้เลยนะคะ มีหลับไปน่าจะประมาณช่วงตี 4ถึงแบบ6โมงแล้วก็6โมงก็ตื่นมาเพราะแบบอยากอ้วกมากนะคะก็เลยแบบไปทานเวเฟอร์2อันให้มันรองท้องไม่ให้ท้องว่างทานเวเฟอร์เฉยๆไม่เป็นไรคราวเนี้ยคือแคตตี้ต้องพยายามทานยาพาราลดไข้ไม่ก็ดรามามีนยาลด อาการแพ้แต่ว่าไม่สามารถกินได้อะเพราะว่าทุกครั้งเวลาคลื่นไส้ถ้าแคตตี้ทานยากับน้ำเข้าไปทีไรอ้วกทุกทีก็เลยมานั่งรอแบบสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็เลยหยิบพารามาแล้วก็กินน้ำแบบ ทีละนิดอะไรเงี้ย ก็เนี่ยค่ะภาพอย่างที่เห็นเมื่อกี้อ้วกออกมาหมดแล้ว <chuckles> ฉันจะทำยังไงต่อไปดี
ทำอะไรอยู่คะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ
มันอ้วก ไม่ออกอ่ะ
ผู้ดำเนินรายการไม่ไหวแล้ว
อ้วกไม่ออก
อ้วกไม่ออกแล้วทำไงดี มาบอกเพื่อนๆในคลิปหน่อยเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
บอก
บ้าแล้ว